สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวอุมาพรชัยหานาม ชื่อเล่นชื่ออูนะคะ
ค่ะ ดิฉันนางสาวมนภัสบัวกองเท้าค่ะ ชื่อเล่นชื่อเมย์ค่ะ
ค่ะ เราสองคนทำรายงานวิชาท้องถิ่นศึกษา ซึ่งโจทย์ของเราก็คือการออกท่องเที่ยวสถานที่ของจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ สถานที่ที่เราเลือกก็คือ พุทธอุทยานเพชรบุระ หรือพระพุทธรูปจำลองพระมหาธรรมราชาที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ แล้วตอนนี้ขออนุญาตเรียกเป็นพี่อู๋นะคะ จะพาน้องเมย์เที่ยว ซึ่งจะเป็นไกด์นำเที่ยวก่อนเลย ตามมาเลยค่ะ
ก่อนอื่นพวกเรามากราบไหว้สักการะพระมหาพุทธธรรมราชาองค์จำลองที่อยู่ด้านล่างค่ะ มีดอกไม้ธูปเทียน แผ่นทอง ไว้ให้นักท่องเที่ยวไว้กราบสักการะบูชา โดยไม่มีค่าเก็บเงินแต่อย่างใดนะคะ พร้อมยังมีคำกล่าวคาถาบูชาด้วยค่ะ จากนั้นเราก็ขึ้นไปชมองค์พระใหญ่ด้านบนกันค่ะ ประวัติของพุทธอุทยานเพชรบุระ สถานที่พุทธอุทยานเพชรบุระอยู่ที่อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ มีพระพุทธมหาธรรมราชาเฉลิมพระเกียรติ ซึ่งเป็นพุทธมหาธรรมราชาองค์จำลองที่ใหญ่ที่สุดในโลก พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองที่ชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ให้ความเคารพนับถือเป็นอย่างมาก เนื้อโลหะหล่อด้วยทองเหลืองบริสุทธิ์ องค์พระหน้าตัก หนึ่งหนึ่งจุดเก้าแปดสี่ เมตร สูง หนึ่งหกจุดห้าแปดเก้าเก้า เมตร สูงจากพื้นดิน สามสิบห้า เมตร หนักกว่า สี่สิบห้า ตัน การสร้างนายกองเอกวิลาส รุจิวัฒนพงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ มีแนวคิดริเริ่มให้มีการจัดสร้างพระมหาธรรมราชาเฉลิมพระเกียรติ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราช เนื่องในวโรกาสทรงเจริญพระชนมายุครบ เจ็ด รอบ แปดสิบสี่ พรรษาในวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และเพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งการสืบทอดพระพุทธศาสนาของชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ รอบองค์พระใหญ่มีวิวธรรมชาติที่สวยงาม มีองค์พระพุทธมหาธรรมราชาองค์เล็กอยู่ล้อมรอบ มีศาลาสำหรับนั่งพักตั้งอยู่ทุกมุมทางด้านซ้ายและขวา ยังมีลิฟต์ไว้บริการสำหรับผู้พิการอีกด้วยค่ะ จากนั้นเราสองคนก็เข้าไปชมความสวยงาม ห้องใต้ฐานพระใหญ่ เราเริ่มจากชั้นที่สามกันค่ะ จะมีพระพุทธรูปสำคัญของจังหวัดเพชรบูรณ์ และพระพุทธรูปที่สำคัญสำคัญทั่วประเทศไทย ยังมีอริยสงฆ์ที่สำคัญของประเทศประดิษฐานไว้ให้ผู้คนได้กราบไหว้อีกด้วยค่ะ จากนั้นเราก็จะเดินลงมายังชั้นล่างกันค่ะ ซึ่งชั้นต่อไปก็คือชั้นที่สองนะคะ ชั้นล่างสุดเราก็มาเจอนิทรรศการที่จัดแสดงในกลุ่มภาคเหนือ ตอนล่าง ห้า จังหวัด ได้แก่ ตาก พิษณุโลก อุตรดิตถ์ เพชรบูรณ์ และสุโขทัยค่ะ ยังมีนิทรรศการจำลองอาหารของชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ที่เป็นที่นิยมและมีชื่อเสียง เป็นที่รู้จักกันโดยทั่วกันว่าเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดเพชรบูรณ์ อีกด้วยค่ะ ทางที่เราเดินออกมาก็มีนิทรรศการจัดแสดงวันที่สมเด็จพระเทพมาเบิกเนตรและบรรจุพระสารีริกธาตุจากเก้าประเทศ และรูปที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าเสด็จมายังจังหวัดเพชรบูรณ์ สิบสาม ครั้ง สิบสี่ วันมาจัดแสดงตรงมุมนี้ค่ะ บริเวณโดยรอบก็จะล้อมรอบไปด้วยต้นไม้ที่นั่งพักผ่อนจุดบริการอื่นๆ พร้อมที่จอดรถทั้งสองฝั่งอีกต่างหากค่ะ
อะไร
เป็นไงบ้างคะน้องเมย์ที่
ค่ะ
อุทยานที่พี่พามาเที่ยว
สวยค่ะ
เดี๋ยวเราเสร็จจากตรงนี้แล้ว เรายังมีอีกที่สถานที่ที่สองที่จะไปอีก เดี๋ยวไปเลยค่ะ
ค่ะ
น้องเมย์ก็จะพาเราไปเที่ยวที่วัดมหาธาตุพระอารามหลวงค่ะ โดยเราก็จะออกมาจากพุทธอุทยานเพชรบุระโดยใช้เส้นทางหลักสายที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ
สถานที่ที่สองนะคะ น้องเมย์ก็จะพาพี่อุมาเที่ยวต่อนะคะ ที่วัดมหาธาตุพระอารามหลวงจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปเลยค่ะ น้องเมย์นำเลยค่ะ
ไปเลย
วัดมหาธาตุ พระอารามหลวง ตั้งอยู่ถนนนิกรบำรุง ในเขตเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์ มีเนื้อที่ของวัดที่เหลืออยู่ในปัจจุบัน สิบเจ็ด ไร่ สามงาน สามสิบสาม วา สังกัดวัดมหานิกาย มาโดยตลอดจนถึงปัจจุบันค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้อยู่ที่หน้าพระวิหารหลวงพ่อเพชรมีชัยแล้วนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปกราบไหว้กันได้เลยค่ะ
ค่ะ ไปเลยค่ะ
พระพุทธรูปที่ประดิษฐานอยู่ในวัด มีสององค์คือหลวงพ่องามและหลวงพ่อเพชรมีชัย หลวงพ่อเพชรมีชัย เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย เนื้อทองสัมฤทธิ์ หน้าตักกว้าง สามสิบหก นิ้ว เดิมชาวบ้านเรียกกันว่า หลวงพ่อวัดมหาธาตุ สันนิษฐานว่าสร้างพร้อมกับวัดในปี พ.ศ. หนึ่งเก้าสองหก ต่อมาเปลี่ยนเป็นเรียกว่าหลวงพ่อเพชรมีชัย ที่ได้รับนามว่าหลวงพ่อเพชร เพราะประดิษฐานที่เพชรบูรณ์ และคำว่ามีชัยนั้น เพราะถือเอาคำพูดของเจ้าพระยาจักรี แม่ทัพไทยที่ตีฝ่าวงล้อมทัพพม่าที่ยกมาล้อมเมืองพิษณุโลก มาอยู่ที่เมืองเพชรบูรณ์ แล้วยกกองทัพกลับไปตีเมืองพิษณุโลกกลับคืน เมื่อ พ.ศ. สองสามหนึ่งแปด ขณะเดินทัพผ่านวัดมหาธาตุ ได้พาทหารไปนมัสการพระพุทธรูป เสร็จแล้วเปล่งเสียงอันดังว่า มีชัยทั่วทั้งกองทัพ จึงได้ชื่อต่อมาว่า หลวงพ่อเพชรมีชัย หลวงพ่องาม สร้างด้วยทองสัมฤทธิ์ ปางมารวิชัย ศิลปะสมัยอยุธยาตอนต้น สมัยอู่ทองรุ่นสาม หน้าตักกว้าง สามสิบหก นิ้ว ปัจจุบันประดิษฐานอยู่ในพระอุโบสถ ตามข้อสันนิษฐานของเจ้าหน้าที่กรมศิลปากร ที่ได้ขุดพบลานทองจารึกในพระเจดีย์องค์ใหญ่ เมื่อปี พ.ศ. หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ ว่าเจ้าเมืองเพชรบูรณ์เป็นผู้สร้าง ซึ่งเจ้าเมืองเพชรบูรณ์นี้ไม่ปรากฏว่าชื่ออะไร เมื่อปี พ.ศ. หนึ่งเก้าสองหก และคงเป็นวัดที่ได้รับการทำนุบำรุงจากเจ้าเมืองให้เจริญรุ่งเรืองพอสมควรในสมัยนั้น และในสมัยต่อมา โบราณสถานที่สำคัญคือ พระเจดีย์ใหญ่ทรงพุ่มข้าวบิณฑ์ และพบกรุพระพุทธรูปและโบราณวัตถุอยู่ภายใน โดยสันนิษฐานว่าสร้างในสมัยสุโขทัยอู่ทองตอนต้น ซึ่งล้วนแล้วแต่มีพุทธลักษณะที่งดงาม มีพระเครื่อง มีพระบูชา มีแบบพิมพ์ขนาดต่างๆ ซึ่งขุดพบทั้งจากในเจดีย์และบริเวณโดยรอบพระอุโบสถหลังปัจจุบันที่ขุดพบเมื่อ พ.ศ. สองพันห้าร้อย และเมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบ ในปัจจุบัน วัดมหาธาตุก็ยังคงเป็นวัดที่มีความสำคัญของจังหวัดเพชรบูรณ์ และเป็นสถานที่ประกอบกิจกรรมต่างๆที่สำคัญของชาวเพชรบูรณ์ อีกทั้งยังมีโรงเรียนพระปริยัติธรรม เพื่อส่งเสริมด้านการศึกษาให้แก่พระภิกษุ ส่วนโบราณวัตถุต่างๆ บางส่วนที่รูปแบบซ้ำกันจำนวนมาก ได้จำหน่ายไปตั้งแต่สมัยที่มีการขุดค้น โดยรัฐบาลได้ทำการจำหน่ายเพื่อหารายได้บำรุงกิจการต่างๆของจังหวัดเพชรบูรณ์ และบางส่วนในปัจจุบันก็ได้นำไปเก็บรักษาไว้ที่หอประวัติศาสตร์เพชรบุระ ค่ะสำหรับวัดมหาธาตุพระอารามหลวงนะคะ ถ้าผ่านมาเที่ยวจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ สามารถแวะมากราบไหว้สักการะหลวงพ่อเพชรมีชัยกันได้นะคะ ค่ะ พวกเราขอลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อย่าลืมมาเที่ยวกันนะคะ บ๊ายบาย คือตัดได้เนาะ
ได้ เอาเลย
เขินอยู่นะเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเมย์ประทับใจไหมโอ้ยในก็น้องเมย์เป็นไงบ้างหนูต้องบอกประทับใจค่ะ
จริง
สวยเดี๋ยวก่อนเอาเรื่องเดียวก่อนเป็นไงบ้างคะน้องเมย์พุทธอุทยานเพชรบุระแล้วหนูก็ต้องบอกว่า ประทับใจ ประทับใจค่ะพี่อู๋สวย มีวัฒน
ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ได้อยู่ที่หน้าพระวิหารหลวงพ่อเพชรมีชัยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปกราบไหว้กันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
เอาใหม่ เอาใหม่ไหม?